ฟังเนื้อหมู่จุ่มปีน้องจักไข ทำนองเรื่องบ้านเมืองเฮา
สันจกปก แดนดินถิ่นกำเนิด
ที่ปากมงยามีจ้า
แหล่งก่อเกิดวัฒนธรรมอันหลากหลาย
เดียว
มากมายหัตถกรรมปั้นหม้อดิน สุดถวิลแดนดินถิ่นจักสาน
จากงาเขียวเกลียวกลาดไหลอา
เมืองตำนานวัดดอนชัย
ปาดงาเจ้าบ้าน
พ่อสามเมืองพ่อกุมริด พ่อคำล่า พ่อบ้านพ่อฝ่ามือเหล็ก
ยาวาอิสาปอจา
งามหยดย้อยดั่งเพชรฟ้อนสาวไหม สุดหัวใจรู้รักสามัคคี
พญาลิ้นการจึงรับสั่งฟังเฝ้า
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุภตามีเชื้อ นักวิชาการพัฒนาชุมชน ปฏิบัติการ เป็นพนักงานรับผิดชอบในส่วนของตำบลดอกคำใต้นะคะ วันนี้เราจะพากันมาชมกิจกรรมหลากหลายของหมู่บ้านพัฒนาต้นแบบของอำเภอดอกคำใต้ คือบ้านสันจกปกหมู่ที่เก้านะคะ ค่ะวันนี้บ้านสันจกปกเป็นหมู่บ้านที่ไม่ห่างไกลจากจังหวัดพะเยามากนะคะ เป็นหมู่บ้านที่ มีระยะทางห่างจากอำเภอเมืองประมาณ ห้าถึงหก กิโลนะคะ ถ้าท่านจะมาเยี่ยมชมกิจกรรมต่างๆของบ้านสันจปก ไอ้บ้านสันจปกนี่ก็จะมาทางถนนพะเยาเชียงคำนะคะ แล้วก็วันนี้ดิฉันมาพร้อมกับน้องนภัสของ อำเภอดอกคำใต้ หรือว่าตำบลดอกคำใต้นะคะ น้องกาญจนาธุระเศรษฐ์แล้วก็ท่านผู้ใหญ่บ้านค่ะแม่ท่านแม่หลวงมุกดาดวงจิตค่ะ
เอกลักษณ์ของบ้านนี้นะคะ จะเป็นเครื่องปั้นดินเผาและการจักสานเข่งปลาทูนะคะ เราไปชมกิจกรรมกันเลยค่ะ
อ๋อตั้งบ้านสันจุกปกนะเจ้าก็มีเอกลักษณ์ของ บ้านสันจุกปกก็มีขี้กลุ่มเพียงปั้นดินเผาแล้วก็จะมี กลุ่มจักสานเข่งป่าทูหลากหลายเจ้าจะมีกลุ่มข้าวหอมมะลิแล้วก็กลุ่ม ข้าวหอมผู้ว่าซีอีโอนะเจ้าก็มีการเข้มแข็งเพื่อรวมกลุ่มกันความสามัคคีในหมู่บ้านนะเจ้าก็ทำแบบเศรษฐกิจพอเพียง ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ในหมู่บ้านก็เป็นสิ่งที่ดีเจ้า เจ้าก็ได้ เอานำเศรษฐกิจพอเพียงของ นายหลวงเนาะเจ้าเพื่อ ความอยู่ดีกินดีนะเจ้าลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ในหมู่บ้านแล้วก็ครอบครัวอบอุ่นบ่ได้ไปทำงานนอกบ้านเนาะเจ้าจะได้ครอบได้ทำงานในหมู่บ้านของเฮาในชุมชนของเฮาเข้มแข็งนะเจ้า
บ้านสันจกปกเดิมชื่อว่าบ้านปางจกปก ทั้งนี้เพราะว่าได้มีชาวบ้านจากบ้านแม่ต่ำภูมินมาสร้างเป็นปางหรือที่พักเพื่อเลี้ยงวัวควายและต้มเคี่ยวสีเสียดที่ใช้กินกับหมาก ซึ่งบริเวณที่พักนี้เป็นป่าไม้ไผ่และไม้สีเสียดที่ขึ้นเป็นจำนวนมากและพื้นและพื้นที่บริเวณนี้ก็เป็นเนินสูงหรือมีหรือมีพื้นที่สูงกว่าที่อื่นเมื่อชาวบ้านได้ย้ายเข้ามาสร้างเป็นปางเลี้ยงวัวเลี้ยงควายทำให้ป่าไม้ไผ่และไม้สีเสียดปกคลุมปางที่สร้างไว้เราจึงเรียกว่าปางปกต่อมาได้มีการปรับเปลี่ยนชื่อเป็นหมู่บ้านสันจกปกมาตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบมีครัวเรือนทั้งสิ้นหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าครัวเรือนและมีผู้ใหญ่บ้านคนปัจจุบันซึ่งเป็นสุภาพสตรีชื่อนางมุกดานวงจิตตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าจนถึงปัจจุบัน บ้านสันจกปกซึ่งตั้งอยู่ในเขตพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลดอกคำใต้มีผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นผู้นำของหมู่บ้านด้านการปกครองมีสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลช่วยดูแลด้านการพัฒนาหมู่บ้านมีการประสานการทำงานร่วมกันในทุกด้านตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงภายใต้การดูแลของคณะกรรมการหมู่บ้านเพื่อให้การบริหารงานของบ้านสันจกปกมีการดูแลได้อย่างทั่วถึงจึงได้มีการแบ่งการปกครองออกเป็นคุ้มด้วยกัน สิบเอ็ด คุ้มบ้านสันจกปกมีประชากรทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ครัวเรือนรวม ห้าร้อยเก้าสิบหก คนซึ่งเป็นเพศชาย สามร้อยยี่สิบแปด คนและเพศหญิง สองร้อยหกสิบแปด คน บ้านสันจกปกเป็นชุมชนที่ไม่ใหญ่นักแต่มีโครงสร้างของชุมชนเข้มแข็งมีการบริหารจัดการชุมชนแบ่งออกเป็นคุ้มแต่ละคุ้มจะดูแลกันเองและมีการเลือกหัวหน้าคุ้มภายในคุ้มจะแบ่งหน้าที่กันทำเมื่อเมื่อมีเรื่องสำคัญจะบอกผ่านหัวหน้าคุ้มเพื่อกระจายข่าวให้กับสมาชิกในคุ้มได้รับทราบและทุกเดือนจะมีการจัดเวทีประชาคมหรือประชุมประจำเดือนเพื่อพูดคุยการทำงานพัฒนาหมู่บ้านและแจ้งข่าวสารที่ได้รับจากการประชุมประจำเดือนของกำนันผู้ใหญ่บ้านประชาชนในหมู่บ้านที่มีอาวุโสน้อยจะให้ความเคารพนับถือผู้นำชุมชนผู้สูงอายุปราชญ์ชาวบ้านในหมู่บ้านมีกลุ่มองค์กรที่เข้มแข็งชุมชนที่มีความเป็นอยู่อย่างพี่น้องมีความรักใคร่สามัคคีปรองดองช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกัน มีการตั้งกฎระเบียบของหมู่บ้าน ทุกคนให้การยอมรับและปฏิบัติตามกฎ ชาวบ้านมีการรวมกลุ่มเพื่อปรึกษาหารือ นอกจากนี้ยังมีประเพณีดั้งเดิม คือการลงแขกในการทำงานต่างๆ ชาวบ้านส่วนใหญ่มีอาชีพทางการเกษตร เช่น ทำนาและค้าขาย โดยภาพรวมชาวบ้านมีรายได้เฉลี่ย ห้าหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบห้า บาทต่อคนต่อปี กลไกในการบริหารจัดการและการขับเคลื่อนกิจกรรมของหมู่บ้าน ใช้แผนชุมชนในการขับเคลื่อน โดยมีแกนนำชุมชนที่สำคัญเป็นผู้ดำเนินการ เช่น ผู้ใหญ่บ้าน สอบต กม ผู้นำชุมชน อช และกลุ่มสตรี ผู้นำท้องถิ่น ปราชญ์ท้องถิ่น สันจกปกมีการพัฒนา โดยนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเป็นแนวทางดำเนินวิถีชีวิตประจำวัน ตอนนี้ดิฉันพาท่านมาชมที่โรงปั้นหม้อบ้านสันจกปกนะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้านนี้ และเป็นอาชีพที่บรรพบุรุษ และเป็นอาชีพที่สืบทอดมาแต่บรรพบุรุษ ส่วนเรื่องราวอาชีพปั้นหม้อจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับแม่หลวงมุกดากันค่ะ
ใช่ของแต้เป็นไม่ใช่ของปลอม <laughs> ของปลอมมันติดมือ อ๋อ บ้านสันจุกปกนะเจ้าก็ริเริ่มปั้นหม้อตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายเนาะเจ้า ถึงปัจจุบันนี่พ่อบ้านสันจุกปกนี่มันสถานที่ดินมันเหนียวนะเจ้าเวลาปั้นหม้อคือออกมาแล้วมันจะบะแตกบะเล่า ก็จะมี ญาติพี่น้องสิบกว่าครอบครัวเจ้ามาช่วยกันทำ อย่างปั้นดินเผาขายของ จังหวัดพะเยานะเจ้า แล้วก็ ทุกวัน ก็จะมีรายได้เสริมกันตลอดนะเจ้า เพราะบ้านอื่นเปิ่นทำบ่ได้เพราะดินเปิ่นบ่ได้มาตรฐานนะเจ้า เพราะบ้านสันจุกปกนี่ดินได้มาตรฐานดินเหนียว แล้วก็ ดั้งเดิมเปิ่นมาเปิ่นก็ใจกันแบบนี้อะเจ้า ก็เลยเป็นทำถึงปัจจุบัน ก็ลูกหลานก็เลยมีรายได้สืบต่อกันไปเจ้า เวลาเวลาหม้อนี่ออกเต่าไปนะเจ้าก็จะจะได้ขายดีในร้านก้าของบ้านสันจุกปกนี่นะเจ้า แล้วก็หลังจากนั้นก็ ในหมู่จังหวัดอื่นนะเจ้า ของอำเภออื่นจังหวัดอื่นก็เอารถมาซื้อเองนะเจ้า มาซื้อจากตีหงปันหม้อตีบ้านสันจุกปกนี่นะเจ้า ตอนนี้ก็มีเต่าเผาอยู่สองเต่ายังบ่ค่อยพอนะเจ้าเพราะตลาดกว้างนะเจ้า
นี่คือเตาเผาและกระบวนการเผาเครื่องปั้นดินเผานะคะ มาเที่ยวจังหวัดพะเยาอย่าลืมแวะชมที่นี่นะคะ
มีอยู่สองสามสามคนที่ปั้น
ทุกครัวเรือนมีการดำรงชีวิตตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการผลิตเพื่อการบริโภคในครัวเรือน การแบ่งจำหน่ายเป็นรายได้ของครอบครัว เช่น การเลี้ยงจิ้งหรีด การเพาะเห็ด การปลูกพืชผักผลไม้ การเลี้ยงปลา ไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุข มีการดูแลอนุรักษ์ใช้และใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างถูกต้อง มีการสืบทอดวัฒนธรรมและภูมิปัญญาของท้องถิ่นจากผู้อาวุโสสู่คนรุ่นหลัง ครัวเรือนมีการประกอบอาชีพที่หลากหลาย ทั้งด้านการเกษตร ค้าขาย และรับจ้าง หมู่บ้านมีการส่งเสริมอาชีพที่ตอบสนองต่อความต้องการของชุมชน เช่น อาชีพปั้นหม้อและเปิดร้านขายหม้อดิน กระถางต้นไม้จากดินเผา อาชีพจักสานเข่งปลาทู อาชีพทำนา กลุ่มเพาะเห็ด กลุ่มพรมเช็ดเท้า
ก็เออนะ หาหน้าที่เขาเลยเลยวันที่เก้าสอง
ที่ตัง มันยังยากกันเนาะ สามสิบตังถึงห้าสิบ
นี่คือเข่งปลาทูนะคะ เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่สร้างรายได้ให้แก่ชุมชนบ้านสันจกปกประมาณ เจ็ดสิบ กว่าครัวเรือนค่ะ ซึ่งทำรายได้เป็นกอบเป็นกำให้แก่ชุมชนแห่งนี้ ที่เราเห็นนี้เป็นไม้ไผ่นะคะ ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่ปลูกขึ้นเองในหมู่บ้านของเราค่ะ
อ๋อ นี่บ้านสันจุกปกนะเจ้า ก็มีอาชีพเสริมทำทำเข่งปลาทูตอนแรกๆมากับ บ่เคยทำทำบ่เป็นนะเจ้า ตอนหลังมาก็ได้เข่งปลาทูข้างถนนมามาแกะนะเจ้า แกะแล้วก็เอามาทำทำในพื้นบ้านเราก็มีวัตถุดิบ ก็เลยเจ้าบ้านก็มีรายได้เสริมตรงนี้นะเจ้า ก็ปออุ้ยปั่นแก้วก็เลยเอามาสอนเป็นกิจกรรมของหมู่บ้านสันจุกปกนะเจ้า เพื่อประกอบอาชีพตรงนี้ ก็ได้เอามาขายได้ตั้งกลุ่มอยู่เจ็ดสิบกว่าเหรียญนะเจ้า เสร็จแล้วก็มีรายได้ แบ่งผลประโยชน์กัน ประชุมเดือนละหนึ่งครั้งจะมีรายรับรายจ่าย ของในหมู่บ้านก่อตั้งมาประมาณอยู่ เป็นสาวปีแล้วเจ้า ก็มีรายได้เสริมละออนไปโรงเรียนนะอย่างก็ได้ทำกิจกรรมตรงนี้ตอนเจ้ามาก็เอาเข่งปลาทูไปส่งก็เป็นสตางค์ไปโรงเรียนเจ้าก็เป็นสิ่งที่ดีในหมู่บ้านเพราะมีวัตถุดิบในหมู่บ้านก็เลยเอามาทำตรงนี้ รายได้ อาชีพเสริมหลังจากทำนาแล้วอะเจ้า ก็เป็นสิ่งที่ดีในหมู่บ้านเนาะเจ้า
ไม่ยากเลยนะคะ ใครๆก็ทำได้ค่ะ เด็กเยาวชนนะคะทำได้ค่ะ เชิญลองดูนะคะ สร้างรายได้วันละร้อยกว่าบาทค่ะ ค่ะ นี่คือศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านสันจกปกนะคะ ที่นี่จะมีการรวมกลุ่มของกลุ่มสตรีกลุ่มผู้สูงอายุบ้านสันจกปก ซึ่งจะมีการรวมกลุ่ม กันทำผ้าเช็ดเท้าค่ะขณะนี้ทางกลุ่มแม่บ้านกลุ่มผู้สูงอายุกำลังทำการผลิตพรมเช็ดเท้าอยู่นะคะ ซึ่งพรมเช็ดเท้าของเรามีหลายขนาดมีมีหลายอย่างให้เลือกสินค้ามีหลากหลายนะคะ สามารถรับชมได้ที่นี่ค่ะ
อ๋อก็ข้าเจ้าจื่อนางมุกดาดวงจิตนะเจ้าเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้า ก็ได้จัดกลุ่มผู้สูงอายุนะเจ้าที่ว่างงานได้มาทำกิจกรรม ในหมู่บ้านของเฮานะเจ้าก็เช่นว่าโฮมเช็ดเท้า ไม้ถูนะเจ้า ก็มีกิจกรรมหลายๆอย่าง หลากหลายนะเจ้า ก็ในการ รวมกลุ่มกันทำก็มีสมาชิกอยู่สามสิบคนนะเจ้า ก็ตอนนี้ก็มีลูกค้ามาซื้อ ถึงตีนะเจ้าพอดีครั้งแรกก็เจ้าเอาไป จำหน่ายให้ หมู่ กลุ่มนะเจ้าที่ในพื้นที่เพราะบ้านเจ้าเป็นร้านค้าก็มีลูกค้ามาก็ประชาสัมพันธ์ให้เปิ้น ตอนนี้ก็รู้สึกว่าขายดีนะเจ้าก็ทำมาหลายปีแล้วเจ้า
นี่เป็นการสร้างรายได้ให้กับกลุ่มผู้สูงอายุและกลุ่มสตรีในพื้นที่นะคะ สามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวและลดรายจ่ายให้กับครอบครัวได้ค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมนายสุรีหานสุขนะครับ ก็ได้ไปเรียนรู้จาก โครงการต้นกล้าอาชีพที่วิทยาลัย วิทยาลัยมหาวิทยาลัยเกษตร จังหวัดพะเยาครับ ตอนนี้ก็ทำมาแต่ปีสี่สองได้มาสามปี ก็ทำมาเรื่อยๆครับ ที่ใน ที่ไหนมันมาดีกับปรับปรุงเขา ก็ มีประสบการณ์เรียนรู้กับประสบการณ์ด้วยครับก็เรียนจากวิทยาลัยอาชีพมากับโครงการเป็นกำหนดสามวัน ก็ตอนตอนนั้นก็มาต่อยอดคนเดียวครับ มาทำนี่ก็ สามปีเข้ามานี่แหละ ก็เฮ็ดก็มีหลาย หลายสายพันธุ์ครับเฮ็ดก็เอาเฮ็ดตั้งแต่เฮ็ดนางฟ้าเป็นนางฟ้าภูฐาน ครับ แล้วก็เอามาเฮ็ดนาง เฮ็ดขอนขาวนะครับ เสร็จแล้วก็มีเฮ็ดฮังการี ฮังการีไปทำไปแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้จะมาทำเฮ็ด
มันจะไปออกยังไงก็
ต้องต้องสั่งก่อนครับต้องสั่งเคลียร์เฮ็ด
นั่นกะ
นี่ก่อนนี่เป็นเฮ็ด ขอนขาวหลังดำก็โรงเรียนก็ทำได้แค่นี้ครับเลย ทำไว้ พอที่จะ กินในครัวเรือนพอ เหลือก็เก็บขายแจกจ่าย เหลือก็ขายนิดๆหน่อยๆครับ
ครับก็สวัสดีครับผมนายสมฤทธิ์ถูกใจครับ อยู่เป็นดูสมาชิกของหมู่บ้านสันจุปกบ้านสันจุปก วันนี้ สมาชิกบ้านก็มีด้วยกัน สี่คนนะครับมีลูก มีผมเป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับ แล้วก็ภรรยาลูกผมสองคนนะครับลูกคนโตก็จบแล้วก็ทำงานอยู่กรุงเทพ ผม ก็ไปดูงานเกี่ยวกับการ แกะสลักไม้นี่ มาปีกว่าก็แล้วครับก็แล้วเพิ่งมาทำ ปีที่แล้วเนี่ยครับ คือหันว่าเป็นอาชีพที่เสริมที่ดี อาชีพหลักของผมแต่ก็คือการเกษตรนะครับการทำไร่ไถนา ทำไร่ทำนาเนี่ยครับ เพราะอยากจะมีอาชีพเสริมก็คือการมาทำหันมาแกะทำแกะสลักไม้เนี่ยครับ ที่ผมที่แรกผมก็ไปดูงานที่ของคุณคุณลุงสมคิดนันทวงศ์นะครับแต่ก่อนก็เป็นคนทำงานที่ชลประทานด้วยกันครับ เพราะผมไปดูงานแกพอ ระยะนั้นก็คือ เห็นว่าเป็นงานที่ประกอบอาชีพที่ที่มีรายได้เสริมจุดดีจัดหนักนะครับ ก็ผมไปดูมา ประมาณปีกว่าแล้วครับเกี่ยวกับงานเนี่ยครับ อยากจะให้อยากจะทำเป็นอาชีพเสริมของ ของผมถึงมีรายได้ขึ้นมาครับ สำหรับไม้ที่มาส่วนมากก็จะเป็นไม้ของคนที่มันมาสั่งมา มาทำเองนะครับ ไม้นะครับ เพิ่นจะหามาให้ผมเป็นคนทำเพราะว่า ผมจะทำเกี่ยวกับนี่ก็คือผมคิดเกิดเป็นการแรงของเพิ่นนะครับ ไม้ ตัวหนึ่งนะครับที่การเอาไม้เนี่ยก็ผมก็คิดเป็นตัวสองร้อยครับก็อย่างเก้าอี้ขากลางนี่ก็คือสองร้อยเหมือนกัน ระยะคือ ราคาก็คือราคาบ่บ่บ่แพงนะครับ การ หาไม้หาอย่างมาก็คือเจ้าของไม้มาเอามาเองนะครับ เหลือได้ส่วนใดจะเอางามจะได้ครับเพิ่นเอา เพิ่นเอาคนเจ้าของไม้นะเพิ่นมา ทำเองนะครับ แต่หามาเนี้ยครับกับไม้เนี่ยก็มีอาชีพ ก็มีรายได้ขึ้นมาให้จัดนักนะครับ เกี่ยวกับช่วยเหลือเกี่ยวกับครอบครัวเนาะ เพราะ การเกษตรเขาก็ทำมาอยู่แล้วก็เอาตัวเนี้ยเป็นอาชีพเสริมก็มีรายได้ พอเลี้ยงครอบครัวได้อยู่ครับ ถ้า ทำได้แต่ก็ได้อยู่ครับ งานที่นี่นะครับ วันหนึ่งสี่ห้าตัวได้อยู่ครับ
ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะคะก็เป็นศูนย์จำหน่ายแสดงสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนของหมู่เก้าบ้านสันจกปกนะคะ มีจำนวนทั้งหมด สิบสอง ครัวเรือนที่ทำการค้าขายและนำผลิตภัณฑ์ที่เราเห็นอยู่ในร้านนะคะ จะเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผาเครื่องจักสานนะคะ ซึ่งสินค้าเหล่านี้เป็นผลิตภัณฑ์ของกลุ่มสมาชิกในชุมชนที่นำมาจัดจำหน่ายในในสถานที่แห่งนี้ค่ะ น่าสนใจมากนะคะ เดี๋ยวเราไปชมสินค้ากันเลยค่ะ
เจ้าตอนนี้เจ้าเจ้าก็เป็นเอ่อชื่อนางจุฑามาศภาชนะนะเจ้าเป็นผู้นำมชของตำบลดอกคำใต้ แล้วก็เป็นเจ้าของร้านค้าในชุมชนเนี่ยเจ้า ก็ได้นำผลิตภัณฑ์ของในชุมชน มาออกมาจำหน่ายเพื่อลูกค้า ได้เลือกซื้อในราคาที่ถูกแล้วก็ อ่ายุติธรรมนะเจ้าสินค้าที่นี่ก็มีอยู่ หลากหลายอ่ะเจ้า ตั้งแต่เครื่องปั้นดินเผาน้ำพุ ต้นไม้อย่างก็เอามาเสริมให้ลูกค้าได้เลือกจ้ะ มีครบทุกอย่างอะจ้ะตั้งแต่เครื่องปั้นดินเผาถึง อ่าเครื่องจักสานในหมู่บ้านเนี่ยจ้ะ เจ้า
ค่ะจากการที่เราเยี่ยมชมกิจกรรมต่างๆของบ้านสันจกปกนะคะ ก็มีความประทับใจในส่วนของไอการที่เราไปดูในส่วนของเครื่องปั้นดินเผานะคะ แล้วก็การจักสานเข่งปลาทูชาวบ้านมีอัธยาศัยดียิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ
อย่าลืมนะคะ ถ้ามีโอกาสได้แวะเวียนมาหมู่บ้านแห่งนี้ ขอเชิญเที่ยวชมและเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ของเราได้ค่ะ
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะเจ้าตัวแทนของบ้านสันจุกปกนะเจ้า ขอบคุณเจ้าหน้าที่ของจังหวัดนะเจ้า แล้วก็เจ้าหน้าที่ของพัฒนาชุมชนดอกคำใต้ แล้วก็เจ้าหน้าที่ของ โครงการพัฒนาชุมชนตำบลดอกคำใต้ที่ได้มาตรวจเยี่ยมงานบ้านสันจุกปกวันนี้ ก็ เป็นอันดียิ่งเจ้า ก็เจ้าก็ดีใจประทับใจที่เปิ่นได้มา เยี่ยมดูบ้านสันจุกปกวันนี้ขอบคุณเจ้า
ฟังเนื้อหมู่จุ่มปีน้องจักไข ทำนองเรื่องบ้านเมืองเฮาแต่ก่อนนานเนาตรงตีปากงยามีจ้างพญาผู้กำงาเขียว วันหนึ่งอยู่มาจากงาเขียวเกลียวกลาดไล่อา ลาวาดฟาดงวงฟาดงาเจ้าบ้านเจ้าเมืองจึงฟังล้นมาขอเพิ่งบุญญาไว้สาพ่อเจ้า